ทำไมใส่ผงซักฟอกเยอะขนาดนี้ล่ะ
ก็ผ้ามันเยอะ ก็ต้องใส่ผงซักฟอกให้เยอะหน่อยสิไม่ต้องห่วงพัดซ่อมเป็น
ไอว่าเราเรียกช่างเถอะพัด
ไม่หรอก เดี๋ยวแยกหน้านี่ก็ถึงแล้วเนี่ย
ไอว่าพัดมาผิดทางจริงๆนะ
เถิดหน้า พัดว่ารอบเนี้ยถูกแล้วแหละ สาธุขอให้ได้ขอให้โดน เพียง
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอพัด
ก็เป็นโปรเจกต์สำคัญนี่ ถ้าโดนใจลูกค้านะ จะได้เซ็นสัญญาร่วมงานกันเป็นปีเลย
ไอเชื่อว่ายังไงพัดก็ได้งานนี้อยู่แล้ว
ขอบคุณนะอาย มาเดี๋ยวพัดช่วย
ไม่เป็นไรหรอก ของของอายอ่ะมีเยอะกว่าพัดอีก
ไม่ต้องหรอก พัดไม่อยากให้อายเหนื่อยตั้งแต่ย้ายมาอยู่ด้วยกันวันแรก อาย พัดบอกแล้วไงเดี๋ยวพัดทำให้เอง
พัดทำเป็นเหรอ
เถิดหน้า
น้ำมัน น้ำปลา ซอสหอย
อาย ทำอะไรกินเหรอ
ไอว่าจะลองทำไก่ทอดน้ำปลา ไปเจอสูตรเด็ดในเน็ตมาว่าจะลองทำดู
ไก่ทอดน้ำปลา พัดทำเป็นนะ ได้สูตรเด็ดจากแม่มา ให้พัดทำให้กินไหม
พัด ระวังไหม
นะ อายลองชิมดูสิ พัดทำตามสูตรที่จำได้เป๊ะๆเลยนะ
แน่ใจนะพัดว่ากินได้อ่ะ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ นี่เดี๋ยวพัดชิมให้ดู อืม อร่อยมากเลย อายลองชิมดูสิ ทำไมเหรออาย ไม่อร่อยเหรอ
มันไม่ใช่ว่าไม่อร่อยหรอก แต่แค่มันเค็มๆแล้วก็มีกลิ่นไหม้อ่ะ
แต่พัดทำตามสูตรหมดทุกอย่างเลยนะ
พัดอาจจะจำผิดก็ได้
จะผิดได้ยังไง ก็พัดดูแม่ทำตลอด
จริงๆมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก ไว้วันหลังเราลองทำด้วยกันใหม่เนาะ
ได้สิ รับรองคราวหน้าอร่อยกว่านี้แน่
พัดทำไมใส่ผงซักฟอกเยอะขนาดนี้ล่ะ
เอ้าไอาย ก็ผ้ามันเยอะก็ต้องใส่ผงซักฟอกให้เยอะหน่อยสิ
แต่มันเยอะเกินไปหรือเปล่าแบบนี้ผ้าก็เสียหมดสิ
หืมไม่เป็นไรหรอกเมื่อก่อนพัดก็ซักแบบนี้แหละ
แล้วพัดได้แยกผ้าหรือเปล่า
ต้องแยกด้วยเหรอ
พัดซักปนกันแบบนี้เดี๋ยวสีก็ตกหมดสิ
เฮ้ยมัวแต่แยกผ้าเสียเวลาเดี๋ยวก็ไม่ได้ซักกันพอดี
เสียเวลานิดหน่อยดีกว่าผ้าเสียนะพัด
พัดซักผ้าเป็นหน้ารอดูแล้วกัน
พัดซ่อนอะไรอะ
อ๋อเปล่าพัดแค่เก็บผ้าน่ะนุ่นฝนจะตกมาแล้วนุ่น
งั้นไอช่วยเก็บนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพัดทำเอง
เถอะนะไออยากช่วย ไอบอกแล้วใช่ไหมพัดว่าตอนซักผ้าให้แยกผ้าสีกับผ้าขาว
ก็ เครื่องซักผ้าใหม่มันน่าจะแรงมั้ง
เห็นไหมพัด
ก็พัดไม่คิดนี่ว่าสีมันจะตกขนาดเนี้ย
ก็ไอเตือนพัดแล้วไงถ้าพัดฟังไอก็คงไม่เป็นแบบนี้แล้วเสื้อผ้าที่ไอต้องใส่ไปทำงานอ่ะก็เสียหมดแล้วเนี่ย
ก็พัดอยากช่วยนี่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ซะหน่อยเดี๋ยวพัดซื้อใหม่ให้ละกัน
อืมวันหลังพัดไม่ต้องทำแล้วนะเดี๋ยวไอซักเอง มา พัดเสร็จหรือยังเดี๋ยวก็ไปไม่ทันตลาดนะ
จ้าจ้าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จะเอาหมวกกันน็อกไปทำไมพัดเราจะเอามอไซค์ไปเหรอ
ใช่นะสิก็ตลาดอยู่ใกล้ๆนี่เองอีกอย่างพัดก็ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นานแล้ว
แล้วมันยังขี่ได้อยู่ใช่ไหมถ้าไปเสียกลางทางจะทำยังไง
ไม่ต้องห่วงพัดซ่อมเป็น มา
เอ้า รถเป็นไรอะพัด
นั่นน่ะสิ
ไอว่าเราเรียกช่างมาดีไหม
ไม่ต้องหรอกพัดซ่อมได้เชื่อใจพัดสิ นี่ อืมไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้หรือเปล่านะ เอ้า
ไอว่าเราเรียกช่างเถอะพัด
เรียบร้อยครับ ตอนนี้ขี่ได้ปกติแล้ว
สรุปรถเป็นอะไรเหรอคะพี่
อ๋อ หัวเทียนเสียนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อผมว่าแล้วมันต้องเป็นที่หัวเทียนครับ <laughs> ไปไอไปตลาดกัน
ไปตอนนี้จะทันที่ไหนละพัดเสียเวลากับรถเป็นชั่วโมงตอนเนี้ยตลาดก็วายหมดละ
ผมขอตัวก่อนนะครับพี่ ไอรอก่อนสิ ไอ
อะไรพัดมีอะไร
ก็เมื่อกี้อะสิลูกค้าโทรมาบอกว่า
บอกว่าอะไร
บอกว่าชอบโปรเจกต์ของพัดมากพรุ่งนี้ให้ไปคุยงานกับเขาที่ร้านอาหาร
จริงเหรอดีใจด้วยนะพัด ไหนพัดบอกว่าอยู่ใกล้ๆบ้านเราไงนี่ยังไม่ถึงอีกเหรอ
แยกหน้าเลี้ยวขวาก็น่าจะถึงอะนะ
ใช่เหรอพัดเลี้ยวขวาข้างหน้ามันทางกลับบ้านแล้วนะไอว่าเราเปิดแมปเถอะ
เฮ้ยไม่ต้องหรอกเชื่อพัดดิเดี๋ยวก็ถึง สวัสดีครับคุณอ้อม
สวัสดีค่ะคุณพัทใกล้ถึงหรือยังคะ
เอ่อใกล้ถึงแล้วครับอีกห้านาทีเจอกันนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันรออยู่ที่ร้านโต๊ะในสุดนะคะ
ครับคุณอ้อมรอสักครู่นะครับผมกำลังรีบไปครับ
ค่ะ
ไอว่าพัดมาผิดทางจริงๆนะ
ไม่หรอกเดี๋ยวแยกหน้านี่ก็ถึงแล้วเนี่ย เอ๊ะ จริงๆมันก็น่าจะถึงแล้วนะ
มันจะถึงได้ไงล่ะพัดก็พัดเลี้ยวขวามาสามทีมันก็วนกลับมาที่เดิมสิ
อ๋อเหรอ สงสัยพัดจำผิดงั้นเดี๋ยวลองเลี้ยวซ้ายแล้วกัน
มาลองแบบนี้เดี๋ยวก็สายหรอกพัด
เถิดหน้าพัดว่ารอบเนี้ยถูกแล้วแหละ
เร็วๆสิพัด
เออเออ เออสวัสดีครับคุณอ้อมขอโทษที่มาสายนะครับเดี๋ยวเราไปคุยงานกันต่อนะครับ
แค่นัดแรกคุณก็มาสายแล้ว แบบนี้เราคงร่วมงานกันไม่ได้แล้วค่ะ
คุณอ้อมครับเราแค่นัดคุยกับเซ็นสัญญากันนี่ครับ
ฉันมีประชุมต่อขอโทษด้วยนะคะ
แต่ว่า
ฉันขอตัวนะคะ
คุณอ้อมครับ ทำไมอะอาย พัดแค่ไปสายนิดเดียวเอง แต่กลับโดนปฏิเสธเนี่ยนะ
เรื่องงานเราต้องตรงต่อเวลาสิพัดลองคิดดูแล้วกันว่าพัดสายเพราะอะไร พัดคนเราไม่จำเป็นต้องทำได้ทุกอย่างเสมอไปหรอกนะ ไอรู้นะว่าพัดพยายามทำทุกอย่างเพื่อไอ แต่คนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิ ไอไม่ได้จะมาซ้ำเติมพัดนะ ไอแค่อยากให้พัดรู้ว่าพัดยังมีไออยู่ข้างๆเสมอ หนักเบาเราก็ต้องช่วยกันต่อไปนะ
ขอบคุณมากนะอาย
เรื่องวันนี้ไอขอให้พัดเก็บไว้เป็นบทเรียน ไอรู้อยู่แล้วว่าพัดเก่ง เดี๋ยวสักวันโปรเจกต์พัดต้องเข้าตาบริษัทอื่นแน่ๆ
พัดเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าอายปลอบใจเก่งขนาดนี้ ขอบคุณนะที่ยังอยู่ข้างๆพัดอ่ะ
มาพัดเดี๋ยวไอทำเอง
เดี๋ยวพัดช่วย ต้องแยกผ้าสีก่อนใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ต้องแยกถุงเท้าออกมาด้วยนะ
ได้ครับคุณอาย
ผงซักฟอกอ่ะก็ต้องใส่ให้พอดี ถ้าใส่เยอะอ่ะผ้ามันจะเสีย
อืม มา จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนี่ ถ้าตอนนั้นพัดฟังอาย ก็คงไม่ทำเสื้อผ้าอายเสียแบบนั้น พัดขอโทษนะ
แค่ตอนนี้อ่ะพัดยอมฟังอายก็ดีใจแล้ว
เฮ้ย มีลูกค้าติดต่อพัดมา ว่าให้ไปเสนองานกับเขาที่บริษัทเย็นนี้
ครั้งนี้ห้ามพลาดอีกนะพัด
อืม พัดจะเปิดแมปดูทางแล้วแหละ
รีบไปเตรียมตัวก่อนเลยพัด เดี๋ยวใกล้ถึงเวลาก็ทำอะไรไม่ทันอีก
ได้จ้า งั้นเดี๋ยวพัดไปเตรียมตัวก่อนนะ